เอาแล้วไงวันนี้ในที่ประชุมครม.ของรัฐบาลแพทองธารเนี่ยสั้นมากเร็วมากประชุมกันเร็วมากแต่กระนั้นวันนี้มีการโต้กันเดือดค่ะระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเรื่องของเรื่องวันนี้ที่ประชุมครม.มีการหยิบยกประเด็นการส่งออกทุเรียนของไทยที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการของประเทศจีนเกี่ยวกับเรื่องการตรวจจับสารย้อมสีหรือ Basic Yellow 2โดยคุณพิชัย นฤมลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรรีบโต้แย้งขึ้นมาด้วยเสียงเข้มและมั่นใจว่า ตามขั้นตอนนะคะเมื่ออายัดของได้แล้วไม่สามารถทำลายได้ในทันทีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะสองกระทรวงนี้ไม่กินเส้นกันเรื่องอื่นมาก่อนหรือไม่มันเป็นเรื่องไม่ใหญ่โตเลยแต่ทะเลาะกันใหญ่โตมากเขาทะเลาะกันเรื่องอื่นมาก่อนหรือเปล่าเขาผูกใจเจ็บกันเรื่องอื่นมาก่อนหรือเปล่าสุดท้ายระหว่างที่ครม.กำลังตกใจตาแตกว่าสองรัฐมนตรีนี้โต้กันอย่างดุเดือดในที่ประชุมครม.แพทองธารชินวัตรเวียนหัวบอกหยุด อย่าศึกบอกว่าให้สองรัฐมนตรีออกไปคุยนอกรอบให้ได้ข้อยุติกันก่อนแล้วนำมารายงานครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะตั้งแต่มีรัฐบาลแพทองธารมาก็เพิ่งเห็นรัฐมนตรีทะเลาะกันเรื่องนี้ทุเรียนกับสารย้อมสี